สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 72 นะครับพระเก่าๆสวยๆนะครับ ท่ามกลางสงครามนะครับเริ่มรบกันแล้วนะครับเริ่มยิงกันแล้วนะครับไทยกับเขมรนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ทหารแนวหน้านะครับ หาพระเก่าๆสวยๆไปใช้ไปบูชากันนะครับเป็นขวัญกำลังใจนะครับเสริมบุญเสริมดวงบารมีนะครับ ให้มีโชคมีลาภ EP ที่ 72 คลิปนี้นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับช่องทางนี้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code นะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆมาใหม่ๆนะครับ หลายรายการนะครับเป็นพระเก่ายอดนิยมนะครับท่านชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับรายการแรกเป็น พระเนื้อผงแดงนะครับ สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ ใกล้จะถึงวันลุ้นโชคกันอีกแล้วนะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นพระเนื้อผง เนื้อแดงนะครับ มีคาถาด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นคำว่ารวยรวยรวยนะครับไอ้ไข่วัดเจดีย์นครศรีธรรมราช สวยสมบูรณ์นะครับ งดงามมากๆนะครับโชคลาภนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับท่านใดสนใจนะครับ แล้วก็ล็อกเก็ตนะครับน่าจะเป็นล็อกเก็ตติดหน้ารถ หลวงพ่อพูนนะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับรูปภาพนะครับ ด้านหน้านะครับ น่าจะโดนแดดโดนความร้อนมานะครับ ก็จะเก่าแตกลายนะครับ แต่ด้านในรูปภาพยังสวยเดิมนะครับหลวงพ่อพูนนะครับวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับล็อกเก็ตเก่า หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม นครปฐม เป็นล็อกเก็ตห้อยหน้ารถนะครับสภาพสวยนะครับ ต่อกันด้วยเครื่องรางของขลังนะครับนานๆมาทีนะครับสุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมและแคล้วคลาดคงกระพันนะครับเหมาะกับเหตุการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ เริ่มรบกันแล้วนะครับไทยเขมรนะครับ อั้นมานานนะครับ หาของดีๆไปใช้ไปบูชานะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ชาวบ้านนะครับที่อยู่ชายแดนนะครับ เป็นตะกรุดนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทครับ หายากสุดๆนะครับ เป็น แผ่นรูปเหมือนนะครับเป็นเหรียญรูปเหมือนนะครับนำมาม้วนทับหุ้มตะกรุดนะครับ สุดยอดหายากนะครับทำในกรณีพิเศษครับ เก่าเดิมๆนะครับ หลวงปู่ศุขยอดนิยมนะครับ2องค์นะครับมีพระติดอยู่ในตัวตะกรุดนะครับ2องค์นะครับพิมพ์สี่เหลี่ยมประภามณฑลครับ แล้วก็ ตะกรุดนะครับม้วนนะครับเป็นตะกรุดฝาบาทเก่าหนานะครับ สุดยอดในด้านแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ เป็นตะกรุดฝาบาทหลวงปู่ศุขครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าพร้อมกับพระเครื่องนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ผ่านการใช้มานะครับยังสวยนะครับ สุดยอดหายากครับ แล้วก็พระสมเด็จแหวกม่านนะครับ องค์ที่1ของรายการนะครับ อยู่ในกรอบพลาสติกเก่าเลี่ยมมาไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีนะครับ พระสมเด็จ ตามประวัติก็เป็นของวัดระฆังนะครับ พิมพ์แหวกม่านครับ เนื้อสวยเก่าแห้งเดิมๆนะครับ ได้บ้านๆมาล่าสุดนะครับ พระสมเด็จแหวกม่าน วัดระฆังนะครับ เก่าสวยสมบูรณ์ครับ รอยเลี่ยมใช้เก่านะครับ คนรุ่นเก่านะครับลำดับที่1ครับ พระสมเด็จเนื้อสวยครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่2นะครับ พระสมเด็จเก่าสวยลำดับที่2ครับ เนื้อแห้งๆตามนี้นะครับ EP ที่ 72 ชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้จบคลิปนะครับ ลำดับที่2เนื้อสวยเก่ามากๆครับ เดิมๆนะครับ เก่าสุดๆครับ ของบ้านๆนะครับ เหมามาใหม่ล่าสุดนะครับ ลำดับที่2ครับ พระสมเด็จเก่าสวยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชายแดนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เกิดเหตุการณ์สู้รบกันแล้วนะครับ เต็มรูปแบบนะครับ ทั้งปืนเล็กปืนใหญ่นะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จองค์ที่3ครับ เก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ เกศทะลุซุ้ม พระสมเด็จสวยงามนะครับ องค์ที่3เนื้อเก่าจัดนะครับ มาใหม่ๆนะครับ สวยสมบูรณ์ครับ พระสมเด็จเนื้อแห้งๆนะครับ ลำดับที่3มีค่าความเก่านะครับ ตามนี้เลยครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยครับ องค์ที่3และก็องค์ที่4นะครับ อยู่ในตลับเก่านะครับ ท่านที่ชื่นชอบและศรัทธาบารมีสมเด็จพระสมเด็จ จักรพรรดิแห่งพระเครื่องนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สุดยอดทั้งรายการนะครับ มาใหม่ๆ องค์นี้องค์ที่4นะครับ รายการพระสมเด็จอยู่ในตลับเก่าแห้งมากครับ เดิมๆนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนะครับ เหมือนมี2ชั้นนะครับ น่าจะเป็นการกดพิมพ์ที่เคลื่อนนะครับ พระสมเด็จเก่าแห้ง ลำดับที่4ครับ มีค่าความเก่านะครับ งดงามนะครับ พร้อมใช้นะครับ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงยาหลวงพ่อบุญนะครับ พิมพ์ สมาธิซุ้มเว้าครับ สุดยอดเกจิเก่าจังหวัดนครปฐมเมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ เนื้อผงยาครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐมครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับเป็นเนื้อผงยาเก่าสวยครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จนะครับองค์ที่5นะครับองค์นี้เป็นเนื้อสีฟ้านะครับเก่าและโบราณมากครับ เป็นพระสมเด็จลงกุนะครับ เนื้อสวยๆเก่าๆ มีคราบกุงดงามนะครับ พระสมเด็จ เก่าสวยยอดนิยมนะครับ มีปิดทองนะครับข้างล่างนะครับที่ฐานนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อสีฟ้าครับ เก่ามากๆนะครับพระสมเด็จมีคราบเก่าสวยครับ งดงามนะครับ องค์ที่5ของรายการครับ ต่อไปก็เป็นหลวงปู่ทวดนว่านะครับมาใหม่ๆเลยนะครับเก่าสุดๆครับ2497นะครับ ไขว่านขึ้นเต็มเกือบทั้งองค์นะครับงดงามนะครับหลังมีแร่ครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน2497สภาพยังสวยครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ062 079 2526ครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับไม่พี่น้องท่านใดที่สะสมหรืออยากได้ไปใช้ไปบูชานะครับ สุดยอดแห่งความเก่านะครับ มีรูเสียบงัดออกจากแม่พิมพ์นะครับใช้ยอดยาคานะครับ หลังมีแร่นะครับเนื้อว่าน2497สภาพยังสวยครับ แล้วก็เหรียญเกจิยอดนิยมนะครับ กระแสแรงไม่ตกนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทครับ ปลดออกมาจากสร้อยเลยนะครับเหมามาใหม่นะครับเหรียญ ปี 2521 ครับในงานผูกพัทธสีมาวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทครับ เหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับสวยเก่างดงามเดิมๆครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยนะครับ วัดโคสิตาราม ปี 21 ครับในงานฝังลูกนิมิตนะครับ ด้านหลังเป็นยันสี่เหลี่ยมนะครับรุ่นนี้จะมี2แบบนะครับ หลังหนุมานเชิญธงและหลัง ยันสี่เหลี่ยมครับ สวยคมชัดนะครับเนื้ออัปปาก้าครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับเมตตามหานิยมนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับ ต่อกันด้วยพระสายเหนียวนะครับเป็นพระยุคโบราณนะครับตั้งแต่สมัยอยุธยาครับพระปิดตากุวัดท้ายย่าน สรรบุรีนะครับเนื้อชินนะครับ จังหวัดชัยนาทครับ พระปิดตาเก่าโบราณยอดนิยมครับ เป็นพระเนื้อชินโบราณนะครับนานๆมาทีนะครับพระปิดตา อายุหลายร้อยปีนะครับสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาครับ วัดท้ายย่านสรรบุรีชัยนาทครับ สวยเดิมนะครับเนื้อชินครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดสุดยอดนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับมาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จหลังประทุนครับมาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้เนื้อจัดมากๆครับ หลวงปู่อ้นนะครับยอดนิยมนะครับวัดบางจาก จังหวัดสมุทรสงครามครับพระสมเด็จหลวงปู่อ้น หลังประทุนนะครับหรือหลังอูมนะครับจะเห็นชัดเจนนะครับ เนื้อเก่าจัดนะครับน่าจะเป็นการสร้างยุคแรกๆครับ หลวงปู่อ้นยอดนิยมครับวัดบางจาก สมุทรสงคราม ส่งกำลังแรงใจนะครับไปให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ชายแดนนะครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกท่านนะครับด้วยบารมีพระสมเด็จ ทุกองค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เกิดการลบกันแล้วนะครับเต็มรูปแบบนะครับหลังจากที่ อัดอั้นกันมานะครับ ไทยเขมรนะครับ พระสมเด็จหลวงปู่อ้นครับ2485นะครับ ต่อไปก็เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสครับมีแร่โรยนะครับ มีผงโรยด้านหน้านะครับ เป็นพระเนื้อผงปี06ครับ สวยงามนะครับ งดงามมากๆนะครับพระ ยอดนิยมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ออกวัดปราสาทปี06ครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับเกจิเก่าๆ หลายท่านนะครับ ยุคสมัยนั้นครับ มาร่วมพิธีปลุกเสกกันเยอะนะครับ รูเสียบก็เก่าแห้งธรรมชาตินะครับหลวงปู่ทวดเนื้อขาว วัดปราสาทสามเสนกรุงเทพครับ นานๆมาทีนะครับ สวยเก่าและสมบูรณ์ครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทสามเสน ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่6ของรายการนะครับเนื้อเก่าจัดนะครับพิมพ์ขาโต๊ะครับ พระสมเด็จเนื้อดำ แต่เนื้อแห้งมากๆครับและมีมวลสารหลากหลายชนิดนะครับ เนื้อเก่าๆเดิมๆนะครับตามนี้นะครับพระสมเด็จ สวยงามครับ เป็นองค์ที่6ของรายการนะครับและเป็นพิมพ์พิเศษนะครับ มีพระทิพย์นะครับ พระสมเด็จสองหน้าครับ เนื้อดำครับสุดยอดหายากนะครับ ปกติเนื้อดำไม่ค่อยเจอนะครับพิมพ์สองหน้าครับ จะเห็นมวลสารเก่านะครับหลากหลายชนิดนะครับเกศทะลุซุ้มกรอบกระจก พระสมเด็จ บ้านๆนะครับพิมพ์สองหน้า สวยสมบูรณ์นะครับพระเก่าโบราณนะครับมีน้ำหนักนะครับ ชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม